สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับ วันนี้ช่างเป้มีงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ เป็นเครื่อง Surface Book 2 นะครับ มาในการเปิดไม่ติดเนาะตอนนี้ก็เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ได้ฟังกันนะครับ ว่าซ่อมในส่วนไหนไปนะครับ เจอในส่วนไหนนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาลองเช็คตัวเครื่องกันดูก่อนนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเครื่องนะครับ ตัว หน้าจอเนี่ยสามารถถอดกับตัว คีย์บอร์ดได้นะครับ โดยกดปุ่มนี้นะครับ พอกดแล้วเนี่ยเราสามารถดึงตัวจอออกมาได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะยังไม่ดึงออกมาเนาะเพราะว่าติดตัวสติกเกอร์ไว้อยู่นะครับ เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ตรงทางด้านนี้ แล้วก็ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยเราสามารถต่อไฟได้ทั้งหมด 2 แบบนะครับ จะต่อจากทางด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะต่อจากทางตัวหน้าจอโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ทีนี้บอร์ดที่จะต้องทำการซ่อมมันจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ในส่วนแรกเนี่ย ในส่วนนี้ก็จะมีเมนบอร์ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว CPU RAM การ์ดจอนะครับ จะอยู่ในส่วนของตัวหน้าจอหมดเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีแบตเหมือนกันนะครับ ส่วนที่มันเสียเนี่ยก็จะเสียในส่วนของตัว หน้าจอตรงทางด้านนี้นะครับ ก็คือเสียบนตัวเมนบอร์ดนะครับ แต่ว่าตัว Thai cover หรือตัวคีย์บอร์ดตรงนี้เนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ มีแบตเตอรี่ on แบตได้อยู่นะครับ สามารถชาร์จไฟเข้าเนาะแต่ว่าไฟเนี่ย ไม่ไปเปิดการทำงานของตัวเครื่องนะครับ อันนี้เราก็จะเป็นการแยกส่วนนะครับว่าเครื่องเนี่ยเสียในจุดไหน เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดตัวบอร์ดวิวนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับของ เครื่องรุ่นนี้เนาะก็จะมี ตัว CPU นะครับ นี่ตัว CPU นะครับ ส่วน ซ็อกเก็ตไฟเข้านะครับ ก็จะอยู่ตรงทางด้านล่างตรงนี้นะครับ จะชื่อลายไฟว่า PWR นะครับ _SL1 นะครับ ในส่วนนี้คือเป็นไฟ 15 โวลต์จากอะแดปเตอร์นะครับ เข้าไปเลี้ยง ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะผ่านตรงนี้นะครับ ไปที่ตัว IC charge นะครับ ชิปชาร์จก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น U ไม่ใช่นะครับ ชิปชาร์จเนี่ยจะเป็น BQ นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ U 6002 ตรงนี้ ก็จะมีชิปชาร์จเป็น BQ นะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับจะไม่ได้เสียในส่วนของตัวระบบไฟนะครับ จะเสียในส่วนของตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับสวิตช์ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวเมนบอร์ดนะครับ ด้านหลังของตัวเมนบอร์ดเนี่ยจะไม่มีตัวอุปกรณ์อะไรเลยนะครับ มีแค่ในส่วนของตัวก้านด้านบนนะครับ ที่จะมี ในเรื่องของตัว Wi-Fi นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสวิตช์เปิดปิด แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับทางด้านบนตรงนี้เนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็น volume up นะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้จะเป็น volume down นะครับ เขาก็จะเขียนชื่อเบอร์สวิตช์ว่า SW 3002 นะครับ 3003 แล้วก็ 3001 นะครับ ตัวที่มีปัญหาเนี่ยก็คือเป็นตัวสวิตช์ตัว 3001 ตรงนี้นะครับ ชื่อลายไฟเนี่ยก็จะเป็นpower switch นะครับ PWR switch ตรงนี้เนาะ สวิตช์ตรงนี้เนี่ยก็คือ ตัวที่อยู่ตรงทางด้านบนตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เวลาเรากดไปแล้วเนี่ยมันไม่ตอบสนอง นะครับทำให้เราไม่สามารถกดเปิดเครื่องหรือปิดเครื่อง หรือเปิดปิดหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวสวิตช์เนี่ยขาที่ ทำการเปิดเครื่องเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับสวิตช์ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีไฟ 3 โวลต์มารอนะครับ ส่วนสวิตช์เนี่ยมันจะเป็นการติ๊ก on โดยการที่ให้ตัว power switch เนี่ยลงกาวนะครับ1ครั้ง แล้วตัวเครื่องเนี่ยเขาจะทำการ detect นะครับตัวลายไฟขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้มันไปสั่งการในเรื่องของตัว เครื่องให้มันกด on ได้นะครับ แต่ว่าตัวสวิตช์เนี่ย ตรงลายไฟตรงนี้เนี่ยมันเกิดขาดนะครับ Power switch ตรงนี้เนี่ยมัน ลายมันเกิดขาดนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถกด on ได้นะครับ วิธีการแก้ไขก็คือต้องทำการวางปุ่ม ตัว สวิตช์ ตัว 3001 ตรงนี้ใหม่นะครับผม แล้วก็ ทำขาของ power switch ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ขากาวที่ มีทั้งหมด 5 ขาตรงนี้นะครับ เราต้องยาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ตัวช่วยที่จะช่วยให้มัน ยึดติดกับตัวเมนบอร์ดเหมือนเดิมเนี่ย เราก็จะใช้ตัว กาวยาบอร์ดนะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็จะใช้ตัวกาวตัว ลำแสง UV นะครับ เพื่อที่จะทำให้กาวตรงนี้เนี่ยแห้งนะครับ นี่ก็จะ เป็นตัวเครื่องตัวนี้นะครับ UV lamp นะครับ วิธีใช้ก็กดปุ่มด้านข้างหนึ่งครั้งนะครับ เราจะมีตัว แสง UV เกิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้กาวแห้งนะครับ หลักการก็จะประมาณนี้นะครับ หลักๆก็จะแก้ในส่วนของตัว สวิตช์ตรงทางด้านบนตรงนี้นะครับ นี่ตอนนี้ก็กดได้ตามปกติแล้วนะครับ กดเปิดได้ปิดได้นะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับนี่ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ สวิตช์นะครับกดเปิดกดปิด นะครับ คีย์บอร์ด trackpad นะครับสามารถพิมพ์ได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็จะมีปัญหาอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนะครับในส่วนของตัว คีย์บอร์ดนะครับไม่สามารถใช้ได้นะครับไม่สามารถชาร์จไฟผ่านตัวคีย์บอร์ดตรงนี้ได้นะครับก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ก็รับเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Book 1หรือ Book 2นะครับก็จะเป็นอาการประจำรุ่นเลยนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยอายุการใช้งานอยู่ประมาณ2ปีนะครับหลังจาก2ปีไปแล้วเนี่ยก็จะมีอาการแบตเสื่อมแบตตายนะครับแบตชาร์จไม่เข้านะครับอันนั้นก็เกิดขึ้นได้นะครับทางผมก็รับเปลี่ยนอยู่นะครับหรือจะเป็นแบตในส่วนตัว หน้าจอก็รับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ โอเคเครื่องนี้ก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่อง Surface Book นะครับไม่ว่าจะเป็น Book 1 Book 2 Book 3 นะครับแล็ปท็อป Surface Pro นะครับทุกรุ่นเลยนะครับก็รับเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะครับ เนี่ย มีลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับว่า Lenovo IdeaPad Gaming 3 เปิดไม่ติดซ่อมประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ราคา ต้องดูก่อนนะครับว่าเสียที่อะไรนะครับถ้าเสียที่ตัวเมนบอร์ดเนี่ยก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 4,500 บาทนะครับไม่เกิน 6,000 บาทนะครับก็ต้องรับเครื่องเข้ามาเช็คที่หน้าร้านนะครับผม หน้าร้านเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 สาขาด้วยกันนะครับสามารถ นำเครื่องเข้ามาเช็คกับช่างหน้าร้านได้นะครับผมก็จะมีตามห้างอยู่ที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์ บางแคเดอะมอลล์ บางกะปิแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับถ้า ต้องการเช็คด่วนนะครับรอรับได้เลยเนี่ยก็ลองมาเช็คที่สำนักงานใหญ่ดูก็ได้นะครับอยู่เขตประเวศนะครับเลียบทางด่วนกาญจนานะครับผม ถ้าลูกค้าสะดวกลองนำเครื่องเข้ามาเช็คได้นะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับในสอบถามเรื่องของราคานะครับของลูกค้าเนี่ย สามารถ ถามกับทางแอดมินบน ไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าจะโทรผ่านเบอร์มือถือก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเว็บไซต์นะครับ จะแจ้งในเรื่องของตัว ช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็ จะมีในเรื่องของ การนัดจองคิวนะครับสามารถติดต่อกับทางแอดมินได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับ